อ้าวสวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับในเทกุดานุ่มไทย Channel ครับ YouTube ที่เกี่ยวกับจักรการเกษตรนะครับพี่น้อง วันนี้ก็เตรียมดินครับชี ลงข้าวโพดครับพี่น้องแปลง ลงข้าวโพดนะครับ อาหารสัตว์ แปซิฟิก เจ็ดแปดเก้าครับตัวนี้ วันพุธที่สิบสองมิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ครับมาเบิ่ง ที่ได้ผลไล่เป็นไดครับ ปลูกข้าวโพดเดือนเนี่ยก็เป็นหน้าฝนครับ ให้สร้างศูนย์มาปั่นให้ครับรถบ่ว่างพี่น้อง รถเจ้าของเอาไปฉีดยา ฉีดยาไหวครับ กำลังมา ไอ้หนุ่มท่อเอียง <laughs> ศูนย์บริการครับ ไถไปสองรอบแล้วครับนี่หญ้าขึ้นเร็ว เดี๋ยวหยอดแล้วก็สีสีดยาคุมไปครับ อ๋อ ยังละบาดเนี่ย
การ
ฮะ
เอาส่งไปนั่น
เดี๋ยวไปให้
ฮะ
ไปไปไถอ้อยอยู่ให้คำสาด
โอ้
มีเสียงไปก่อนเหรอไปฉีดยาถา ส่งใบ
รูปเรียกอยู่บนมือนี่
โหแล้ว
โอ้
ไอ้หมอนั่นที่ปลูกเหรียญ
ฮะ
ปลูกกี่ปลูกแล้วปลูกหอเที่ยงก็สิไปนะ
เออเมียบุก ถึงไหนแล้ว
ใส่หัวได้ไหม
เออ
โอ้ เหยียบขวดเด้อ มันมีงานงานครับอยู่แถวนี้ กระเจ้าพานมานั่งกิน มีขวดฟกขวดเศษแก้วเศษหยังครับไหล ต้นไม้ต้นนี้ครับมันห่ม ห่มใหญ่ต้นแดงครับ ไม้แดง เห็นแต่เขาไปเฮ็ดเสาครับ ต้นงอๆอย่างเงี้ย เขาไปเฮ็ดเสาศิลปะ ต้นนั้นก็ต้นแดงคือกันครับ ว่าปีหน้าสิได้เอาไว้ลง โอ้แดด แดดจ้าแดดจ้า เวลาสองโมง แดด หน้าฝนครับคือฝนสิตกอยู่แล้ว ฮอดทาง ทางทางข้างล่างเป็นมัน พันข้าวโพดถุงละพันเก่าครับสองพันหมดละ มีทุนขึ้นบูนี่ พันข้าวโพดสองพันเดี๋ยวมาหยอดเบิ่งสิได้จักไรครับ ประมาณสิบกิโล แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี สิบปีเลยครับในรุ่นนี้ ยังใส่ดีอยู่ ยังเยก
เองปั้นเองเนี่ย ปั้นเองนะ
<laughs> โอ้ย
นั่งต่อนี่ยอดยอด
เดี๋ยวลองหน่อยก่อนเป็นยังอ่ะ เดี๋ยวลองหน่อยให้ก่อนไปที่หยอดเรียนพระ เดี๋ยวไปเอาลอกหน่อยก่อนครับ พักคู่มันนะ ไปไปหากำแพง เอายังอ่ะ <laughs> มันมาอยู่เฮือน โอ้ยมีคนอยู่อยู่ตัวเนี่ย
ยังเนี่ย
อ่าขึ้นไป ปั่นไปทางดำ <laughs> โอ้ย คือว่าลงหางเนี่ยวะ <laughs> โอ้ยศูนย์บริการนะ เปลี่ยนกันไปยังบุญ เอาไอแลนน้ำให้ ที่แลนอยู่ทางดำเลย ไถไปสองรอบครับ หญ้าก็บ่ตาย มีหญ้าตายยากกับหญ้า ขนาดไถไปนวลๆเนาะ มันหน้าฝนครับช่วงนี้บ่แม่นหน้าแล้ง วันที่เอ่อสิบสองมิไอ้วันพุธที่สิบสองแม่นบ่วะ น่าสิแม่นครับจำจำบ่ได้ปานใด พุธที่สิบสอง มิถุนายนสองห้าหกเจ็ด ครับวันนี้ก็ จะมาหยอดข้าวโพดครับ บ่มีหยังหรอกครับปลูกมัน ปลูกมันแหละครับมันตาย <laughs> เลยเอาข้าวโพดมาใส่แทนครับเปลี่ยนแนว ราคามันก็โต บ่ดีครับ เลยลองเปลี่ยนแนวเบิ่ง ให้สร้างศูนย์ครับมาหยอดโอ้มาปั่นให้ ศูนย์บริการครับ บริการการฝังการปั่น หรือว่าการไถ เมื่อวานก็ไปบักกกปาล์มกิน <laughs> ราคาปาล์มดีครับบักกกปาล์มกินกินหยอดครับเมื่อวานนะ เดี๋ยวได้พี่น้องเบิ่งครับ กับลูกน้องทีมงานเพิ่นนะ ผมก็ไปดึงให้เพิ่นอยู่สองต้น เอาต้นปาล์มลงครับมันอันนี้มันหนาแห้งมันว่าแสงบ่ถึง เป็นว่าปานไหนว่ารถรถบ่ว่างครับเหมือน ป้าเสียงก็ไปฉีดยาครับน้องตัวยุง เลยเอาสร้างศูนย์มา จัดให้ครับ สามหกศูนย์แปด เอส พี เสาเหลี่ยมเสาเหลี่ยมครับตัวใหม่ครับของสามหกโอ้ใช้ดีครับรุ่นนี้ ติดทนดีครับ ประมาณนี้ครับ ปั้นเกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งให้ หรือว่าละเอียดดีหรอก ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวเอาให้เปิ้นปั้นล็อกหน่อยก่อนสิมาหยอด จังให้เปิ้นไปปั้นทางเงา ว่าทางเงามันนั่นเหลียวครับ ขี่งานท้า อันนี้เป็นมันครับพี่น้อง ฉีดยา อันนี้ฉีด อ่ายาสูงครับยาสูง ยาสูงแห้งแค่มาฉีด ใส่ไอ้กูโฟซิเนต แอมโมเนียครับ เผาใหม่ครับผม กลุ่มเฮ็ด ตายดีอยู่พี่น้องครับฝนบ่ห้าม ปริมาณประมาณอ่าสิบช้อนโต๊ะครับผม ต่อน้ำ ยี่สิบลิตร ครับผลออกมาเป็นแนวแล้ว เอาเล่งเลยเว้ย <laughs> วัยวัยรุ่นใจร้อน รุ่นสิเบิดรุ่นแล้วครับเนี่ย วัยรุ่นเลือหน่อย <laughs> สามสิบยังเจียว อ่า โอ้ เยี่ยมไรเว้ย นะครับอยู่บ้านเฮาครับประมาณนี้แล้วครับ เฮ็ดหยังก็บ่พอสิรวยหรอกพี่น้อง พอได้อยากได้กินไป รถสิบกว่าปีแล้วครับ ก็ถือว่าบำรุงรักษารถได้ดี บ่ค่อยโทรม หรือว่าบ่โทรมเลยล่ะ สำหรับรถสิบปี สิบกว่าแล้วครับ ไม่ธรรมดา อืม อันนี้ปั่นวนเขาปั่นมันก็มีหลายแบบครับปั่น โอ้ย <laughs> ไปดันลักไล่เขาออก ไป เย็นเย็นเย็น เอา เก็บมุมจักหน่อยใส่ฝีมือจักหน่อย <laughs> ไปครับครับไปแล้วครับมาแล้ว เป็นดินทรายครับ ปั่นไง ดินทราย ลงข้าวโพดอาหารสัตว์ แปซิฟิก เจ็ดแปดเก้าครับตัวนี้ มารอเบิ่งกันครับพี่น้อง พี่ได้พ้นรีบจีรูปทุนครับ <laughs> ข้าวโพดเป็น ถุงละอัน สองพัน สิบกิโลครับ อ่ะพบกันไหมครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม